อันนี้ลองเอาข้าวใหม่นะเนี่ย ข้าวที่ว่าตาก สวยอยู่นะ อันนี้หอมมะลินะ หอมมะลิสุรินทร์อ่ะ 3 ปีเราต้องซื้อพันธุ์เข้าใหม่ เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันจะไอ้นั่นไปเรื่อยๆอ่ะ พันธุ์มันจะแบบด้อยๆไปเรื่อยเราต้องซื้อพันธุ์ตลอดเขาพัฒนาพันธุ์ไง ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าแดดแรงเนี่ย อันนี้เอาไปให้ลูกกับหลาน อันนี้ข้าวเก่า นี่ข้าวเก่าปีที่แล้ว ก็สวยอยู่นะ อันนี้ข้าวเก่ามันก็จะหอมมะลิเหมือนกัน พันธุ์เดียวกัน แต่ข้าวเก่าไงข้าวค้างปีละ เม็ดมันก็จะออกขุ่นๆนะ อันนี้หุงอ่ะต้องใส่น้ำเยอะหน่อย ก็น้ำเกินมาประมาณนี้ แต่อันเนี้ยข้าวใหม่อ่ะใส่ประมาณครึ่ง ไม่ต้องถึงข้อนะ ประมาณครึ่งครึ่งหน่อยๆอ่ะ มันจะไม่ ถ้าใส่เยอะ ถ้าใส่เหมือนข้าวเก่า มันจะเขาเรียกว่ามันจะแฉะ ประมาณนี้ครับ แล้วอันนี้ข้าวใหม่ เก่า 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 เก่า5 ถุง เอ้ย เก่า4ใหม่1ประมาณนี้ครับ